มาครับผมทุกคนสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้คุณก็อยู่กับผม Shower เองนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้อาบน้ำเนี่ยก็อย่าลืมไปอาบน้ำกันด้วยนะครับผมจะได้สบายตัวกันเนาะก็วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Line Ranger เหมือนเดิมนะผมเป็นคลิปที่2แล้วนะผมก็วันนี้เนี่ยในที่สุดมันก็กลับมานะผมกิจกรรมทาสยอดนิยมแห่งปี 2024 นี้นั่นเองนะครับผม นี่เลยก็จะเป็นตัวทาสยอดนิยมในปีนี้นะผม5ตัวเนาะ ก็วันนี้ก็ตามปกคลิปครับ เราจะมาเปิดล่าหาบอสคนนอกกฎหมายกันนะผมหรือว่าบอสมืดของเรานั่นเองเนาะ ก็ตอนที่มันมาแรกๆเนี่ยคือผมเป็นช่วงที่ผมไม่ได้เล่นเกมนี้พอดีนะผมน่าเสียดายมากจริงๆฮะพอไม่ได้เล่นเนี่ยตัวโหดก็มาเลยนะผมแหมก็ดูจากคูปองเราตอนนี้มีอยู่210คูปองนะผมก็จะทำการเปิดหมดหน้าตักเลยนะผมจนกว่าจะได้บอสคนนอกกฎหมายเนาะหรือจะเป็นแซลลี่เด็กฝึกหัดก็ได้นะผมแต่ว่าจริงผมก็ไม่ค่อยอยากได้เนาะอยากได้บอสมืดมากกว่านะครับส่วนอุปกรณ์เนี่ย240 B วันนี้แล้วก็จะเปิดเหมือนกันนะผมก่อนที่มันจะหายไปเนาะมันจะหายไปในตอนวันที่31นะครับผมก็ต้องรีบเปิดเนาะได้ข่าวว่าช่วงนี้เนี่ยเรทแตกกันแบบระเบิดระเบ้อเลยนะผมหลายๆคนเนี่ยเปิดกันได้เยอะมากทั้งเกียร์ทั้งตัวละครเลยนะครับก็เราก็จะไม่รอช้าครับขอลำไปที่ กล่องเกียร์ก่อนเลยนะกันนะครับผมไป ก็สูตรของผมก็เหมือนเดิมครับ ข้าม1ทีไม่ข้าม1ทีครับผมโดยนี่เราเริ่มจากไม่ข้ามก่อนนี่โอ้โห มาถึงก็ไม่เป็นไรครับชิวๆครับแต่อันต่อไปเรากดข้ามเลยครับผมไป โอ้โห อันนี้คืออะไรเนี่ย รู้สึกเหมือนไม่เคยมีเลยนะครับ โอเคไปกันต่อ คราวนี้ปล่อยให้เกม เล่นไปก่อนนะครับสุ่มไปก่อน มา8ดาวตอนนี้มาแน่นอนโอ้โห <laughs> เลทแตกจริงวะ แต่ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเราเป็นสายฟรีเนาะเราชิวๆแล้วไป โอ้โห อย่างน้อยเป็นขอเป็นกระดิ่งก็ยังดีนะ จริงๆแล้วอ่ะ ขอเถอะว่ะ8ดาวชิ้นแรกในไอดีได้โปรด วิอะไรอ่ะ อ๋อโอเคอันนี้ได้อยู่อันนี้ได้อยู่ ถือว่าแจ่มอยู่นะครับขอรีสักหน่อย ไปรอบสุดท้ายกดข้ามนะผมไป โอ้โหไม่ได้นะครับ แต่ไม่เป็นไร ถือว่าเราได้เกียร์ คาถาอันนี้มาอยู่นะครับผมนี่คาถาผู้พิเศษถือว่าดีอยู่นะครับไปได้เวลาของจริงกันแหละไปกันเลยครับลำไปก่อนเลยครั้งแรกอย่าเพิ่งข้ามนะครับ ตอนนี้ก็เป็นวันที่30นะครับผม ประมาณตีหนึ่งแล้ว หวังว่าเลทมันจะแตกเวลานี้นะครับผมไปโอ้โห มาทำไมลูกหนูน้อยหมวกแดง โอ้โหต่อไปข้ามครับผมไป โอ้ย ไม่เป็นไร เรามีเยอะ เรามีเยอะ เรามีเยอะนะครับ ไปกันยาวๆ มา ต้องมาแล้วแหละ โอ้โห อะไรอ่ะ เพื่อน จะทำกันแบบนี้ได้ไหมครับพี่ ถือว่าผมขอ อันนี้ข้ามดีกว่าลืม โอ้โห ข้ามมาเจอไอ้เจแล้วรู้สึกไม่อยากข้ามเลย มา ขอเลยเถอะวะ ID นี้เนี่ยผมไม่ค่อยมีดวงกับตัวแสงมืดเท่าไหร่เลยนะครับ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะ พอๆกับเกียร์เลย โอ้โห ใครวะเนี่ย เอ็มเป็นใครวะเพื่อน ออกไปเลย โอ้โห แดเนียล ไป รอบนี้ไม่ข้าม เป็นไปได้ก็คืออยากได้มากนะผม แต่จริงๆผมก็มีตัวมืดอยู่ตัวหนึ่งเนาะ ก็คือบอส ไม่ใช่บอส <laughs> เป็นบราวน์นะผม บราวน์ทหารเสือเนาะ ซึ่งก็ไม่ค่อยจะมีประโยชน์เท่าไหร่ <laughs> โอ้โห ผมรู้สึกเหมือนผมจะไม่ได้ไงก็ไม่รู้ว่ะ จริงๆนะจากใจเลย ไอ้200ตั๋วของผมเนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ผม ถือว่าผมทำเต็มที่แล้ว หุย เอาเรื่อง คือมันมาแล้วเนี่ย โอ้โห ผมแคปเลย ผมขออนุญาตแคปเลย มันถือว่าตัวดีไหมครับคุณผู้ชม คือผมไม่ค่อย เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นตำนานใช้กันแล้วนะผมตัวนี้ก็เลยแบบ ยังไงก็อยากได้บอสมืดมากกว่านะผมไป แล้วก็รำกันต่อ ผมจำไม่ได้แล้วรอบนี้ผมข้ามหรือเปล่า แต่ขอข้ามแล้วกันรอบนี้ โอ้โห ฮิเมะมา ใจเย็นเพื่อน อย่าเพิ่งคุยกัน คนกำลังตึง <laughs> มา บอสคนนอกกฎหมาย สักทีเถอะวะ มาเลย บึ้ม โอ้โห มึง <laughs> นักบู๊ อยากจะไปบู๊หน้าจริงๆเลย <laughs> ไปครับ โอ้โห เจสสิก้า ไม่เป็นไร ไปกันต่อ คือแซลลี่ฝึกหัดมาแล้ว บอสมันก็ต้องมาแล้วไหม มาครับ ขอร้องอ่ะ บึ้ม โอ้โห ผมว่ามันน่าจะอยากบู๊กับผมจริงๆละ อันเนี้ย มันน่าจะส่วนตัวแล้ว โอ้โห แต่ไม่ทีน ไปครับ ลำเรื่อยๆ คูปอง หาใหม่ได้ครับ หาง่ายๆ ชิวๆนะครับ เดี๋ยววันเดือนมกราก็จะมีกิจกรรมค้อนมาอีกนะผมก็เดี๋ยวก็คงได้ โอ้โห ตกใจถือปืนเหมือนกัน โอ้ ผม มันก็ผิดกฎหมายเหมือนกันนะ แต่ว่าเอาอีกคนนึงได้ไหม อีกคนนึงนอกกฎหมาย คนนี้ก็หัวขโมยนะผม เฮ้ย อันนี้ข้ามปะ ข้ามมาเจอหมูป่าอีก โอ้ ตายชีวิต มาครับ ถือว่าผมขอแล้วนะ เกม ได้โปรดเมตตา ID สายฟรีตั้งแต่กำเนิดอย่างผมด้วย ผม โอ้โห ผมไม่อยากฝึกครับตอนนี้ พักอยู่ ผมพักอยู่ โอ้โห แมวกวัก แต่ถึงไม่ได้ผมว่ามันก็คุ้มนะอย่างน้อยได้เซลลี่มานะครับแต่ว่า คืออยากได้จริงๆอะ ตอนช่วงที่แบบบอสมืดมัน เฮฮากันนะโอ้โหใครวะเนี่ย ช่วงที่บอสมืดเนี่ย คือแพร่ระบาดซึ่งมันก็ยังแพร่ระบาดอยู่ผมแพ้มันบ่อยมากเลยนะคือแบบแค้นอะคืออยากได้สุดๆเลยนะครับ ไปรอบนี้ต้องข้ามหรือว่าอะไรวะลืมละไม่เป็นไรปล่อยล้ำเลยก็ได้ มา โอ้โห แม่งเอ้ยชุดแบบโอ้โหนึกว่าคนเดียวกันโถ่เซ็งเลยอันนี้ ไปครับรอบนี้ข้ามเนาะ ไปโอ้โหตอนนี้เราก็เปิดมาจะครึ่งทางแล้วนะครับก็ได้แค่เซลลี่อย่างเดียวเลยเนาะก็เดี๋ยวผมขอออก reset หน่อยอ๋อนี่เป็นเพราะเลื่อนอยู่ตรงนี้แน่ๆเลยเดี๋ยวได้เซลลี่ใช่ไหม ได้ นี่แหละเดี๋ยวรอบนี้แหละเปิดตรงบอสกดตรงบอสเยอะๆ ไปครับรอบนี้ไม่ข้าม ถามว่าจำได้ไหมไม่รู้แต่ว่า ผมไม่อยากข้ามรอบนี้ <laughs> เซนบอกมาครับ ฮุบบึ้มโอ้โห สำราญไหมล่ะสำราญเกินเนี้ยมาโอ้โห มีแต่ตัวซ้ำๆมาเพื่อน ขอดีๆได้ไหมขอคนนอกกฎหมายมาจบๆเลยผมจะได้ไปนอน คือมันดึกแล้ว เดี๋ยวต้องตัดคลิปอีกโอ้โห เราได้แดนแบบแดนละอัปเกรดเลยนะประเด็น <laughs> โอ้โหตัวนี้ได้แล้ว เฮ้ยผมขอด้วยว่า จริงๆนะคืออยากได้บอสมืดคนเปิดได้กันเยอะมากผมก็อยากจะเป็นหนึ่งในนั้น หนึ่งในผู้โชคดีมาโอ้ยตัวหน้าตู้เฮ้ยแต่ผมว่าตัวนี้ดีอยู่นะเอาไปคอมโบตัวบินแต่ว่าผมไม่เล่นสายบินนะดิแป๊บผมขอรีก่อนผมถือว่าเลทแตกอยู่นะผมได้ตัวหน้าตู้ต้อง2ตัวถือว่าโอเคนะสำหรับผมแต่ไอตัวที่อยากให้ออกมันไม่ออกอะดิมาหน่อยเพื่อนถือว่าขอจริงๆ รอบนี้ข้ามนะผมเซนบอกไปโอ้ย โอ้โหช่วยกวักโชคมาให้หน่อยได้ไหมแซลลี่ ได้โปรด กวักโชคมาให้เราหน่อย คือเรากำลังต้องการโชคในการเปิดหาบอสมืดมากเลยตอนนี้ มาครับผมขอหน่อยได้โปรด GM โอ้โหมึงส่งอะไรมานี้มึงส่งนกกระจอกเทศมาให้กูทำไม ไม่เอาเพื่อนอย่าทำกันแบบนี้ มันเจ็บ มันเจ็บและปวดรวดร้าว ได้โปรด คือผมเก็บมานานมากนะกาชาเนี่ย เพราะงั้นผมขอเลย บอสมืดมาจบๆนะครับผมบอสมืดมาจบๆเลย นะ ปิดคลิปนอนได้โปรด มา บอสมืดตุ้มโอ้ยกูไม่อยากกินข้าวโพดตอนนี้เพื่อน โอ้ยผลไม้กินเยอะแล้วเดือนเนี้ยไป โอ้โห คือเราจะไม่มีวาสนาต่อกันเลยเหรอ คือแบบคุณจะไม่รักผมหน่อยเหรอ เจนนี่ เจนนี่ใครอีกอะไม่รู้ ไม่เป็นไรพูดไปก่อน ปลา โอ้ปลา ปลาคืออะไร ปลาคืออัศวินชั้นต้น ต้องมาหรือเปล่า โอ้โหลิ้นพันไปหมดแล้ว คืออยากได้จัดๆเลย โอ้ย คือขอร้องเออ บอสมืดตัวเดียวเลยเพื่อน 10 ครั้งสุดท้ายแล้วว่า 200 คูปองอะโอ้ไปอย่างไวเลยนะครับ นะ ขอเหอะ คือเจอกันอีกทีก็คือโคตรแสงโคตรมืดเลยนะครับ ซึ่งโอกาสจะได้บอสมืดเนี่ย โอ้โห ยากมากจริงๆ ยากแบบยากเกินอะ เผลอๆไอ้ทหารเสือโผล่หน้าไม่ผมเห็นอีก ผมว่า มาครับ ขอเถอะ ได้โปรด โอ้ย ใครอีกแล้ววะเป็นใครอ่ะ หนูเป็นใครอะลูก โอ้ย หลีกรอบ ไม่พอใจเราหลีกรอบนะครับผม เดินไปที่บอสมืด มา รอบนี้ข้าม ถ้าจะไม่ผิด ใช่ไหม บึ้ม โอ้โห ใครวะเนี่ย โอ้ ผมไม่ได้แน่เลยทุกคน ผมทำใจรอแล้ว สงสัยเราจะไม่มีวาสนาต่อกันจริงๆนะครับ ชาติที่แล้วอาจจะไม่ได้ทำบุญด้วยกันมานานไงเด็กประถมมาทำไม ผมไม่เอาเด็กประถม ผมจะเอาคนผิดกฎหมายอ่ะ คนที่กฎหมายไม่เอาเรื่องอ่ะ ไอ้รอบนี้ต้องข้ามหรือเปล่าวะ ลืม อ่ะ ข้ามเลยก็ได้ อ่ะ โอ้โห ผมว่ามันจบแล้วแหละ นี่แหละจุดจบของผม จุดจบสายฟรี ได้เซลลี่มาแทน โอ้โห ตายแล้ว ได้โปรด บอส ถ้าเรา <laughs> รักกันนะ ถ้าเรารักกันมันแค่นิดเดียวเองอะเพื่อน ได้โปรด มา โอ้ย หมูป่าตัวที่300 กูเหลือจะเกื้อนว่ะ เหลือจะเชื่อเลย มารอบนี้ไหลยาว รอบนี้ไหลยาว บึ้ม โอ้ย เป็นนายอีกแล้วเหรอเพื่อน โอ้โห จบแล้วอ่ะคนดู ผมสามารถปิดคลิปได้เลย <laughs> เราเล่น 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 อีกรอบ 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 ไป มาเลยรอบนี้มาเลยขอเลย ไหว้เลย 5 คูปองสุดท้ายเพื่อน ได้โปรด บอสมืด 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 โอ้ย กูไปเล่นเบสบอลตอนไหนอ่ะ ฮะ ถามจริง โอ้โห สุดท้ายเราก็ไม่มีวาสนาต่อกันนะครับผม คนนอกกฎหมาย กลายเป็นเราได้รับแซลลี่ฝึกหัดมาอยู่ในทีมแทนนะครับผม ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยผมก็เห็นคนใช้กันเยอะเนาะ แต่ตอนนี้ไม่ค่อยเห็นแล้ว เนี่ยดู PVP อ่ะผมดูคน top 5แล้วกัน top 5 อ่ะเป็นคนไทยนะ คุณมิวบอยนะครับ ขออนุญาตดูหน่อยครับ ขอส่องหน่อย เนี่ย คือเขามีบอสมืดกันหมดเลยเว้ย แต่เขาเนี่ยแซลลี่ไม่มีแล้วนะครับ แซลลี่หายไปแล้ว คือตอนแรกแซลลี่มาเยอะอยู่นะ แต่ตอนนี้คือเกลี้ยงเลย ไม่มี เนี่ยดู โอ้โห ไม่มีเลยแซลลี่ โอ้ย ตายตายตาย ผมปั้นดีไหมทุกคน บอกผมในคอมเมนต์ได้นะผม ผมอยากรู้ว่าตัวมันเก่งถึงขั้นแบบหน้าปั้นไหมอ่ะ ผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่ว่ามันก็น่าจะพอถูๆไถๆได้ไหม เนี่ย ก็พอได้ไหมทุกคน ตัดแร่ด้วย โอเคครับผมสำหรับการเปิดตามล่าบอสมืดตอนนี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้เนาะ ก็ผลประกอบการ <laughs> ไม่ดีเลยนะผม โอ้โห น่าเสียดายจริงๆ ก็อย่าลืมนะผมถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะผม ตอนนี้ผมต้องไปนอนแหละ <laughs> ไปนอนพร้อมกับน้ำตานะผม พร้อมกับความผิดหวัง เพราะ GM ไม่ให้เรารักกันนะผมบอสมืด โอ้โห ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับวันนี้ ไปนอนก่อนแล้วผม บ๊ายบาย